ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ครับผม
ใช่แล้วใช่แล้วค่ะ
ยายก็เลยบอกว่า ยายก็เลยบอกว่าบาปหมดไม่เป็น
ใช่ใช่บาปหมดไม่เป็น แล้วทีนี้ยายจะถามหนูว่า ทำไมบาปหยุดหมดไม่เป็น ยายถามไปหรือยังนะถาม
เมื่อกี้ยายถามไปแล้วฮะแล้วผมก็เหมือนกับตอบว่าบุญหมดบุญก็ใช้ทุกวันใช่ไหมบาปก็ใช้ทุกวันใช่ไหมฮะ ครับผม
ค่ะ
ครับแล้วเมื่อกี้ยายก็อธิบายแล้วใช่ไหมฮะ
แต่มันยังไม่ถึงขั้นที่หนูที่สมุจเฉท ยายยังไปไม่ถึงเพราะว่ายายปล่อยให้หนูพูดก่อนไง
ครับครับ
มัน รู้สึกยายจะถามไปว่าทำไมบุญหมดเป็น หนูตอบว่าบุญหนูตอบว่าใช้ไปใช้ไปถูกไหม
ครับผมครับ
เออจ้ะจ้ะแล้วแต่บาปทำไมหมดไม่เป็นหนูตอบยายยัง
ตรงนี้ผมตอบไม่ได้เพราะว่าเหมือนกับผมก็งงอยู่ว่าเหมือนกับบาปอย่างเช่นว่าผมเจอบาปเรื่องนึงที่ผมเคยทำไปอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะผมก็เจอการกระทำของผมใช่ไหมฮะ
อ๋อ จ้ะ
มันก็จบไปหนึ่งเรื่องอะไรเงี้ยผมก็เลยงงงอยู่กันว่าทำไมมันถึงหมดไม่เป็นได้
เออเนี่ยเออทีนี้ ตกลงถามบาปหมดไม่เป็นเอาเรื่องบาปก่อนไหม
ขอเรื่องบาปครับตรงนี้ผมติด
เออ เรื่องบาปหมดไม่เป็นเพราะว่า เออ มันเป็นกฎธรรมชาติ จ้ะเป็นคำว่าธรรมชาติเนี่ย
ครับ
ต้องเข้าใจทีนี้ว่า โลกใบนี้เป็นโลกของธรรมชาติและจิตเราก็คือธรรมชาติ แล้วที่พระพุทธเจ้ามาค้นเจอธรรมชาติ
ครับ
แล้วธรรมชาติเนี่ย มันตั้งกฎเอาไว้โดยที่ธรรมชาติว่าใครทำผิดต้องได้รับเลย ทำแล้วใครทำถูกก็ต้องได้รับเลยเป็นกฎหมายของธรรมชาติค่ะ
ครับ
ที่พระพุทธเจ้ามาค้นเจอเพราะฉะนั้นทำปั๊บได้ปุ๊บทำปั๊บได้ปุ๊บท่านถึงได้พูดคำว่าทำเมื่อไหร่ได้เมื่อนั้นทำบุญได้บุญทำบาปได้บาปเป็นภาษาย่อที่สุดแต่พอมาภาคปฏิบัติเราถึงว่าแปลว่าอย่างนี้ป่ะนี่เราค้นค้นจนเจอว่าเอ้าทำไมบุญหมดเป็นทำไมบาปหมดไม่เป็น ก็ยายกำลังอธิบายเมื่อกี้ว่าเกี่ยวกับธรรมชาติค่ะแล้วทีนี้
ครับ
จิตก็เป็นธรรมชาตินั่นเองแบบนี้หนูจิตกับใจเราก็คือธรรมชาติ
ครับ
ทีนี้ธรรมชาติมันเล่นงานจิต ขันธ์ห้าเราเนี่ยที่มันเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันเล่นงานว่ามึงทำผิดมึงก็เอาไปนะ กูลงโทษอย่างนี้งี้มึงทำถูกมึงก็เอาไปนะอย่างนี้นะหนูจ้ะแต่มันเป็นกฎของมันใช้อยู่ในสามแดนโลกธาตุ แต่พระพุทธเจ้าอุบัติมาแต่ละครั้งกฎอันนี้ท่านมาเจอละสิ
ครับ
ท่านมาเจอกฎที่มันเล่นงานมนุษย์นี่
ครับผม
ทีนี้พอท่านมาเจอ ฮะ
แล้วทำไมผมถามว่าแล้วทำไมไม่ใช้คำว่าบุญหมดไม่เป็นบาปก็หมดไม่เป็นอ่ะ
กำลังจะไปถึงตรงนั้นกำลังจะอธิบายไป
โทษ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 ครับ
จ้ะกำลังจะอธิบายไปก่อนต้องถ้าอธิบายทั้งทีต้องอธิบายเข้าไปหาจิตหนูให้ได้ เพราะจิตมันละเอียดแล้วอธิบายต้องอธิบายให้เหนือละเอียดด้วยซ้ำ ค่ะ
ครับ
ว่ายายกำลังแตกให้มันละเอียดถ้ามันยายแตกไม่ละเอียดมันก็เข้าหาจิตหนูไม่ได้
ครับ
ยายก็เลยเริ่มเล่าไปตั้งแต่เริ่มต้นว่า พูดถึงหนูแบบหนูอยากรู้เรื่องบาปก่อนไง
ครับ
ยายจำได้อยู่หนูอยากรู้เรื่องบาปก่อนอยากรู้เรื่องว่าทำไมบาปหมดไม่เป็นยายกำลังชี้แจงว่าจิตเราขันธ์ห้าเราที่มันไม่เคยตายเนี่ยมันเป็นธรรมชาติ
ครับ
ทีนี้กฎแห่งกรรมท่านเรียกกฎแห่งกรรมกรรมคือการกระทำภาษาพระศาสนาก็คือการกระทำของร่างของที่เรามาเกิด อยู่ในร่างมนุษย์นี่จิตตัวนี้มันทำจิตธรรมชาตินี่มันทำกรรม มันทำกรรมเพราะอะไร ก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติกรรมไม่กรรมล่ะผิดลูกผิดเมียเขาเงี้ยฆ่าสัตว์ เบียดเบียนเอาของเขา แล้วก็มุสาแล้วก็ดื่มสุรา เนี่ยแล้วก็ เอาแค่5ข้อก็พอนะ นะ
ครับครับ
สิ่งพวกนี้พระเจ้ามาค้นเจอแต่ว่ามนุษย์เป็นหมดเลย ฆ่าสัตว์นะฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แล้วก็ เบียดเบียนฉ้อโกง ลักขโมยอยู่ในศีลข้อ2หมดถูกไหม
ครับ
พอสมพอเป็นสังเกตแล้วผิดลูกผิดเมียเขาผิดผัวผิดเมียเขา ก็ยังทำข้อ3ข้อ4ก็โกหกแหลกลานเลย โกหกมุสาสารพัดอย่างโกหกจนบ้านเมืองจนบ้านจนประเทศชาติล่มเลยได้เลยค่ะโกหกไหม โกหกจนได้สิ่งที่ตัวเองโกหกมาโกหกเพื่อจะเอาแล้วก็ดื่มสุราจนมึนเมาจนกลายเป็นคนฆ่าคนก็ได้ฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพี่ฆ่าน้องก็ได้นี่คือ5ข้อที่พระเจ้ามาค้นเจอที่ธรรมชาติมันตั้งเอาไว้ พระพุทธเจ้าไม่ได้มาตั้งพระศาสนาไม่ได้มาตั้งโลกใบนี้ไม่มีใครมาตั้งกฎ5อย่างนี้ มันเป็นธรรมชาติ ทีนี้พอเรามาเป็นเรามาเกิดในร่างมนุษย์ปั๊บเราทำไหมล่ะ มันก็ได้รับโทษเลยล่ะสิ นี่
ครับ
ที่นี่มันหมดไม่เป็น
อ๋อ
นะอ๋อลองอ๋อยยังลูก
ครับครับครับผมครับ
จ้ะเพราะนี่ทีนี้มันก็ได้รับเพราะมันเป็นเจ้าของกฎแล้วพระพุทธเจ้า ก็ไม่สามารถที่จะมาแก้กฎมันได้เพราะว่ากฎของมัน นะ
ครับ
แล้วมันไม่มีตัวมีตนที่จะให้พระพุทธเจ้าไปเจรจา
ครับ
มึงอย่าทำร้ายมนุษย์เลยนะมึงอย่า ข่มเหงมนุษย์เลยนะมึงอย่าลงโทษมนุษย์เลยนะนึกว่าเวทนามนุษย์นะ ท่านพูดกับมันไม่ได้เพราะมันคือธรรมชาติ
ครับผม
มันไม่ต้องการอะไรจากท่าน แล้วมันไม่ต้องการขนมนมเนยของเบิ้งของเส้นของไหว้จากเราไอ้ธรรมชาตินี่
ครับ
มึงจะเอาอะไรมาให้กูกูก็ไม่เอากูตั้งกูไว้อย่างนี้ถึงว่าธรรมชาติเที่ยงธรรม เที่ยงธรรมเลยค่ะเสมอพุทธเจ้าเลยค่ะ พระพุทธเจ้าตัดคำไหนคำนั้น กรรมของโลกที่มันตั้งไว้ธรรมชาติที่มันตั้งกฎไว้ก็คำไหนคำนั้นเหมือนกัน
ครับ
มันถึงบอกว่ามันเท่ากับพุทธเจ้าตรงนี้แหละค่ะ
ครับ
แต่พุทธเจ้าเหนือมันตรงแค่มหาสติมหาปัญญาเท่านั้นที่พามนุษย์หนีจากธรรมชาติได้หนีจากทุกข์ได้ท่านมีสองอย่างนี้เหนือมัน ค่ะทีนี้หนูยายอธิบายเรื่องนี้ยังไม่จบอ่ะนี่ว่าหนูว่าทำไมกรรมหมดไม่เป็น ก็สรุปแล้วมันเป็นเรื่องของธรรมชาติหมดไม่เป็นเพราะว่า
ครับ
แต่ว่าขณะเดียวกัน เนื่องเมื่อมันหมดไม่เป็นแต่ท่านพาเราหนีได้ก็เลยถึงได้เรียกกันว่าหนีกรรมไงบัดนี้
ครับ
ถึงได้มีคำว่าหนีกรรมกรรมแก้ไม่ได้กรรมทำพิธีไม่ได้กรรมทำเลิกยามดีการจะทำอะไรก็แล้วแต่จะปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยกุ้งปล่อยหอยมันก็เป็นบุญต่างหากแต่มันไม่ได้แก้กรรมเลยมัน มึงจะทำพิธีใหญ่โตขนาดไหนเสียเงินเป็นแสนเป็นล้านเพื่อจะให้หมดแก้กรรมไม่มี พระพุทธเจ้าบอกว่าไม่มี
ครับครับ
หนีได้อย่างเดียว หนียังไงก็หนีกันหนีเนี่ยทานศีลภาวนาวิทำวิปัสสนาเดินตามท่านสิหนีได้อย่างเดียวนี่แหละกรรมหมดไม่เป็นเพราะเหตุนี้จบไหมถ้าไม่จบจะ
ครับ ครับ
หาข้อมาบอกอีก
ตรงนี้ผมเข้าใจแล้วครับยายแล้วแต่ทีนี้ก็คือเมื่อกี้ยายบอกว่าบุญหมดเป็นใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็คือบุญมันก็เหมือนกับบาปนั่นแหละใช่ไหมฮะถ้ามีบุญมันก็มีบาปใช่ไหมครับมันก็ต้องหมดไม่เป็นเหมือนกันหรือเปล่า
จริง ฟังสิทีนี้ ทีนี้เรื่องบาปนี่หมดไม่เป็นเข้าใจหรือยังล่ะ
ครับผมเข้าใจแล้วครับ
แล้วมันก็สงเคราะห์กับที่ตำราบอกไว้โดยที่ยายไม่ต้องไปหาอะไรมายืนยันอีกใช่ไหม ยอมรับเชื่อแล้วใช่ไหมหนูมันจะได้เป็นสมบัติของหนูเลย
อ๋อเรื่องบาปเชื่อแล้วครับ
เพราะมันท่านแก้มันไม่ได้จ้ะแล้วเพราะมันเป็นกฎของมันไม่อย่ามาแก้กฎมัน ไม่มีใครแก้กฎมันได้
ครับผม
ท่านถึงได้พูดสั้นๆว่ากรรมคือการกระทำผู้ใดกระทำผู้นั้นเป็นของผู้นั้นทันทีทำเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้แน่
ครับ
ตกลงผ่านเรื่องกรรมนะ
ครับผมครับ
จ้ะแต่หนีได้ นะ
ครับ
ทีนี้เรื่องบุญหมดเป็นเพราะอะไรรู้ไหมทีนี้เพราะว่า
ครับ
บุญได้จากอามิสบูชา มนุษย์ทำด้วยจากอามิสบูชาคือเอาสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเจดีย์สร้าง กฐินผ้าป่าสร้างพระไตรสร้างกองบวชสร้างปฏิบัติสวดมนต์ภาวนาสร้างแต่ข้าวหนมนมเนยข้าวปลาอาหารอิฐหินปูนทรายสร้างวัดสร้างวาสร้างด้วยวัตถุไหม ใช่ไหมเพราะฉะนั้นวัตถุทั้งหลายนี้คือฟังให้ดีนะ วัตถุทั้งหลายนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่ว่าจะสร้างเจดีย์ก็เจดีย์นั้นก็ต้องเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่ดับเดี๋ยวนี้ก็ต้องดับในหลายร้อยปีหลายพันปีดับ ต้องมีผุมีก่อนมีสูญสลายขนมนมเนยยิ่งหมดง่ายแบบนี้ ขนมนมเนยยิ่งหมดง่ายเพราะอะไรเพราะว่าเราเอาธาตุดินมาทำบุญ
ครับ
ธาตุดินเอาขนมนมเนยเอาขนมนมเนยเอาผลละหมากรากไม้มาใส่บาตรได้บุญได้ค่ะ ได้บุญเลยค่ะแต่ทีนี้ของพวกนี้ พอท่านฉันไปแล้วอะไรเรียบร้อยแล้ว มันก็เป็นปฏิกูลออกมาแต่บุญเกิดอยู่ เนี่ยสรุปแล้วเอาของเกิดขึ้นตั้งอยู่ไปทำบุญเพราะฉะนั้นบุญก็เลยเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แค่นี้ก็น่าจะอันนี้สั้นที่สุดก็ได้อันนี้เดี๋ยวจะสบายลึก
ครับ
อธิบายลึกกว่านี้ก็ได้
เข้า
สรุปแล้วบุญหมดเป็นก็เพราะว่าเราเอาของที่หมดเป็นไปทำบุญ
ใจแล้วครับยาย ครับ
เราเอาพวกขนมนมเนยมันหมดเป็น ตั้งอยู่เฉยๆมันก็ละลายใช่ไหม
ครับผม
เอาไม้ก็เหมือนกันเราไปสร้างกุฏไม้ก็ผุก็พังก็เปื่อย นะ
ครับ
แล้วก็ทอดกฐินทอดผ้าป่าก็เหมือนกัน
ครับ
ก็เทียบว่าเอาเงินไปสร้างนู่นสร้างนี่แล้วสร้างมันก็หมดเป็นอีกอิฐหินปูนทราย ก็สลายหายได้เหมือนกัน ถูกไหม
ครับครับ
สรุปแล้วบุญหมดเข้าใจผ่านไหมล่ะ
เข้าใจครับเข้าใจ ครับแสดงว่าบุญที่หมดไม่เป็นนี่ก็คือบุญที่เราสร้างด้วยการทำ ก็คือปฏิบัติใช่ไหมฮะถูกไหมฮะ
ใช่แล้ว
ครับ
ถูกต้องที่สุดทีนี้ท่านถึงได้ให้ทำบุญปฏิบัติบูชาบัดนี้
เข้าใจแล้ว ครับ
บุญอมิตรบูชามันหมดเป็น ท่านถึงต้องให้เติมบุญถ้าขี้เกียจปฏิบัติ ก็ให้เติมบุญก็ถึงได้มีการทำบุญอยู่ต่อเนื่องมนุษย์ต้องทำบุญอยู่ต่อเนื่องเพื่อมาเติมบุญ
ครับผมครับ
แต่ถ้าปฏิบัติบูชา ไม่ต้องเสียข้าวปลาอาหารไม่ต้องมานั่งทำ ไม่ต้องมานั่งสร้าง
ครับ
และแถมบุญนี้หมดไม่เป็น
ครับเข้าใจ
ถึงเราตาย ไปเกิดใหม่เรามาเกิดใหม่ที่เราทำไว้ชาตินี้100บุญตัวนี้ก็กลับมา100อยู่อย่างนั้นแหละทีนี้เราก็มีบุญส่วนที่เป็น อมิตรบูชาเนี่ยก็อยู่ใน100แหละมันปนกันเป็น200จ้ะแล้วมันก็ใช้ไปใช้ไปไอ้1ไอ้2ไอ้100ที่เป็นอมิตรบูชาน่ะหมด แต่ไอ้100ที่เป็นปฏิบัติบูชาน่ะไม่หมด ยังอยู่ ชาตินี้มาทำได้อีก100เป็น2บัดนี้ตายไปอีก
ครับผม
ตายไปอีกกลับมาเกิดใหม่บุญที่อมิตรบูชามันก็ใช้หมดอีกแต่บุญที่อมิตรปฏิบัติบูชามันเป็น200มันก็อยู่200เพราะฉะนั้น
ครับครับเข้าใจแล้ว
บุญหมดไม่เป็นเพราะเหตุนี้ เพราะเหตุว่าปฏิบัติด้วยอมิตรบูชาเอ้ยปฏิบัติบูชาไม่ใช่อมิตรบูชา แล้วมีลึกกว่านั้น ฟังนะทีนี้ มีลึกกว่ายังไม่สุด ยังไม่เป็นอันนิโรธ ยังไม่แจ้งลึกกว่านั้นคือ ที่หมดไม่เป็น ปฏิบัติบูชา แล้วคนที่ ปฏิบัติคือใครคือใจ ใจเป็นอนัตตา ใจไม่เคยตายใจไม่ตายใจเกิดแก่เจ็บตายขันธ์ห้าเกิดแก่เจ็บตายเพราะผู้ที่ต้องการทำบุญก็คนที่ปฏิบัติคือใจ เพราะนี้ใจเป็นสิ่งที่ไม่เคยตายจากโลกนี้ไม่เคยเสื่อมไปจากโลกนี้เพราะนั้นผู้ที่ทำเป็นใจมันเลยหมดไม่เป็นบัดนี้เพราะเอาใจปฏิบัติ
ครับ
แต่ยืมกายมาเดินปัญญามาอาศัยแต่ผู้ปฏิบัติคือใจและบุญหมดไม่เป็นก็เพราะว่าใจเป็นผู้ปฏิบัติใจเป็นอนัตตาใจตายไม่เป็นมันก็เลยหมดไม่เป็นใจปฏิบัติบูชาเลยหมดไม่เป็นนี่แหละค่ะ
ครับ แบบนี้
นี่แหละต้องถึงขั้นนี้ยายถึงจะเข้าหาจิตหนูได้ มันถึงจะจบ
ครับ แบบนี้แบบนี้พระจิตของพระอรหันต์ก็คือจิตที่มีแต่บุญไม่มีบาปถูกไหมครับ
ถูกต้อง
ครับเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วครับครับครับเข้าใจแล้ว
ถูก ชัดไหมวันนี้นี่แล้วหนูก็
ชัดครับ
คุยมาตั้งแต่ตีสองไม่ถึงดีนะยายจำได้ว่าอีก10 นาทีตีสองเวลานี้มัน
เออนี่กี่โมงตีห้าแล้วเหรอเดี๋ยว
นี่มันตีสี่ครึ่งเข้าไปแล้วค่ะ
อ๋อครับ
หนูคิดดูว่ากี่ชั่วโมงแต่หนูเพิ่งจะมาเอาธรรมะตอนปลายๆนี้เองไม่กี่นาทีนี้เอง
ตีห้าแล้ว ครับครับ
ถูกไหม จ้ะยายดูนาฬิกาอยู่พอหนูโทรมา <laughs> ยายดูนาฬิกาอยู่ว่า ทิศโทรมาตอนไหนว่าเห็นนาฬิกาทีนี้คุยมาคุยมาก็ไม่มีอะไรเลยเพิ่งจะมามีสิ่งที่จะประโยชน์ของจิตเมื่อกี้เอง แต่ก็ไม่ใช่ไม่ได้นะที่คุยมาทั้งหมดหนูก็จะได้เป็นความที่จะไปปล่อยวางไง สิ่งที่คุยมาทั้งหมดตั้งเป็น2 ชั่วโมงหนูจะได้เอาไปปล่อยวาง แต่ว่าอันนี้หนูจะได้เอาไปเป็นสมบัติละทีนี้ ตกลงอ่ะฝ่ายบุญหมดไม่เป็นก็เพราะว่าใจเป็นหมดใจหมดไม่เป็นนั่นเองใจตายไม่เป็นนั่นเองนะ
ครับผมครับ
ทีนี้เราก็เดินต่อไป
ครับ
เดินบุญต่อไปบุญที่หมดไม่เป็นเนี่ย ก็คือทำไงตอบยายได้ไหม
แป๊บนึงนะครับบุญหมดไม่เป็นเดินบุญต่อไปใช่ไหม
ใช่
ก็ปฏิบัติครับผมปฏิบัติครับปฏิบัติ
ปฏิบัติไป
ปฏิบัติด้วยใจครับผม
จนกระทั่งมันหมดเกลี้ยงไม่มีอุปทานใช่ไหม จ้ะต้องปฏิบัติใจให้หมดไม่มีอุปทานหลงเหลืออยู่ เช่นอะไรรู้ไหม
อุปทานเหรอครับ
ใช่อุปทานความยึดมั่นนี่แหละแล้วมีอะไรมั่งรู้ไหม
ก็กิเลสก็กิเลส กิเลสมันก็มีหลายตัวอยู่ครับก็ผมย่อกิเลสได้ไหม
ก็ไม่เป็นไรถ้าจะให้ยายบอกเลยก็ได้แต่ว่าพอบอกหนูก็ร้องอ๋อเองแหละ จะ
มีคำย่อด้วยเหรอหรือว่าคำ
ก็หนูจะตอบยายไหมล่ะก็ ถ้าไม่ตอบยายก็จะบอก
ก็ อุปทานอุปทานความยึด
อุปทานนี้แปลว่าภาษาสั้นๆของพระศาสนา
ก็ ครับ อืมก็ ผมให้ยายผมขอให้ยายพูด เลยดีกว่าครับ
ดังนั้นก็ยายพูดเลยว่า คำว่าอุปทานความยึดมั่นก็ยึดมั่นในโกรธไหมล่ะ นะโลภก็ยึดมั่นทิฏฐิมานะก็เป็นการยึดมั่นอัตตาตัวตนก็เป็นการยึดมั่นไหม
ครับผมครับ
ตัวมึงตัวกูตัวเขาลูกกูหลานกูลูกมึงหลานมึงของของกูพวกกูพวกมึงยึดมั่นไหม อุปทานไหม เพราะมันของปลอมอ่ะ ของปลอมท่านเรียกอุปทานนะคะ จ้ะของไม่เที่ยงของเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปใจมันไปยึดมั่นท่านเลยแปลว่าท่านเลยพูดภาษาอุปทานความยึดมั่น ถือมั่นในตัวในตนคือ โลภโกรธหลงทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนมันยังอยู่ไหมถ้ายังอยู่ก็นั่นแหละอุปทานยึดมั่นยังอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้น
ก็คือตัวนี้ก็คือครอบตัวพวกนั้น คืออุปทานที่คำว่าอุปทานนี่คือครอบตัวกิเลสเหมือนกันใช่ไหม
ครอบหมดเลยครอบหมดเลยค่ะรูปเสียงกลิ่นรส ผลสัมผัสธรรมอารมณ์อารมณ์ของใจอารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ชั่วอารมณ์ร้ายอารมณ์ไม่สม่ำเสมออารมณ์โกรธอารมณ์ที่ไม่ที่จะทางเสียทางที่จะเบียดเบียนนะอารมณ์
ครับ ครับ
รักอารมณ์ใคร่อารมณ์สัมผัสนี่อารมณ์ของใจนั่นแหละ
ก็คือ ครับผมอารมณ์ของใจนี่มาจากอุปทานแล้ว แล้วอุปทานนี่มาจาก มาจากอะไรนะฮะมาจากอวิชชาหรือเปล่าฮะหรือว่ามันมีก่อนหน้านั้น
อุปทานนี้มันเป็นชื่อค่ะเป็นชื่อของข้อธรรมแต่ตัวหนูถามว่ามาจากอะไรก็ดีมันจะได้รู้ว่าแปลว่าอะไรค่ะนะ
ครับผม ครับผม
อุปทาน เรายึดมั่นถือมั่นแปลว่าความไม่รู้ค่ะเราถึงมาอุปทานเพราะเราไม่รู้เราถึงอุปทานเราถึงยึดเราถึงยึดมั่นถือมั่นก็เพราะเราไม่รู้แปลว่าไม่รู้ค่ะแปลว่าความไม่รู้ค่ะ
ครับผมครับ
ชัดไหม
พอดีว่าเหมือนกับผมอันนี้ชัดครับผมก็คือพอมีความไม่รู้ใช่ไหมฮะแล้วก็มีอุปทานแล้วก็มีตัวกิเลสตัวอื่นๆที่เยอะแยะ
อันนั้นเป็นชื่อว่ะนี่
ครับ
คำว่ากิเลสก็เป็นชื่อนะบอกก่อนนะ
ครับผม
คำว่ากิเลสก็เป็นชื่อคำว่ามารก็เป็นชื่อ คำว่าอวิชชาก็เป็นชื่อ
ครับ
เป็นชื่อแต่ถ้าตัวตรงๆก็คือความ อุปทานนี่แหละความยึดมั่น ในสิ่งไม่เที่ยงนี่แหละค่ะในสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนี่แหละค่ะในธรรมชาตินี่แหละค่ะเรายึดมั่นเพราะว่าอารมณ์พวกนี้เป็นอารมณ์ธรรมชาติอารมณ์จากธรรมชาติเพราะใจคือธรรมชาติแล้วของพวกนี้เกิดจากมันก็เลยเรียกว่าอารมณ์ยึดอารมณ์ธรรมชาติ
ครับผมครับ
เพราะใจเป็นคนคิดทั้งนั้นนะไม่ว่าโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนหลงรูปหลงเสียงหลงกลิ่นหลงรสหลงสัมผัสหลงอารมณ์หลงสมบัติหลงอะไรเนี่ยมันออกจากใจใช่ไหม ถ้าเมื่อมันออกจากใจท่านถึงว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานใจเป็นผู้มีอำนาจใจเป็นผู้เลือกใจเป็นผู้ตัดสินใจใจผู้เป็นผู้
ครับ
อุปทานความยึดมั่นถือมั่น
ครับผมครับ
ทีนี้ใจจะ
เข้าใจแล้ว
ชัดไหม
ครับผมครับ
ต้องให้ได้เลยนะถ้าได้เลยก็ไม่เสียเที่ยวที่2
ครับ
ชั่วโมงวันนี้
ครับผมก็คือจำคือเข้าใจแล้วฮะแต่ว่าเหมือนกับยังจำชื่อไม่ได้หมดนะประมาณนั้น
อ๋อไม่ต้องจำชื่อ
นะแต่
อย่าไปจำชื่อ
ครับผมครับครับ
อย่าไปจำชื่อเป็นอันขาดถ้าจำชื่อไม่ต้องจำยายก็ไม่เคยจำแต่พอยายได้แล้วมันมาเอง
ครับเข้าใจ ครับผม แต่ผมจำคือเหมือนกับผมเข้าใจเนื้อหาย่อๆแล้วว่าคือความไม่รู้สร้างอุปทานแล้วก็อุปทานก็สร้างกิเลสตัวยิบย่อยลงมาเรื่อยๆความเป็นตัวตนนั่นแหละใช่ไหมฮะถูกไหมทีเนี้ยก็คือผมก็มีความก็คือเหมือนกับพอนึกพอพูดพอยายพูดเรื่องเนี้ยผมก็นึกขึ้นได้ว่าจะมีคนบางกลุ่มอะใช่ไหมครับที่แบบเวลาเสวนาธรรมใช่ไหมจะท่องเลยเหมือนกับไอ้ตรงนี้มาจากตรงนี้ตรงนี้มาจากตรงนี้ตรงนี้เป็นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะท่องแบบเหมือนจำได้แม่นเลยอะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะครับผมครับ
นี่แหละยายคือไม่อยากล่วงเกิน แล้วเลยทำให้มนุษย์ศึก นักปฏิบัติเลยไม่ได้อะไรสักทีมันต้องมีคนแบบหนูนี่แหละ มีคนแบบหนูนี่แหละจี้เป็นห้องห้องจี้เป็นตัวตัวเลยมันจะได้จบไม่ต้องมานั่งพูดกันบ่อยๆได้เลยได้เลยทีนี้มันไม่มีแล้วเวลาเขาบรรยายออกมาเขาก็บรรยายรวดไปเลยนะรูปใช่ไหมคะกิเลสตัณหาอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในตัวในตนในเขาในเราแล้วก็มี แล้วก็มีความผูกพันแล้วมีความอาฆาตพยาบาทแล้วก็สืบกันไปก็เลยมา
อะไรสักอย่างสร้างตัวนี้อะไรสักอย่างสร้างตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อย
จ้ะ ใช่ใช่ก็พูดไปพูดไปพูดไปยาบืดเลยอย่างเงี้ยจ้ะก็
ๆครับ
แล้วคนฟังได้แต่ว่ายังไม่ได้เป็นสมบัติ
ฟังไม่รู้เรื่อง
แต่ของหนูหนูจี้เอาให้จี้เอาจนหนูเข้าใจถ้าหนูเข้าใจแสดงว่าได้แล้วจ้ะ
ครับผมครับ ครับผมครับ
ถ้าไม่เข้าใจถือว่าไม่ได้นะถ้าไม่เข้าใจใจมันก็ยังเป็นอุปทานอยู่นะ เอาแม่
ครับผม
ถ้าไม่เข้าใจมันก็ยังอุปทานอยู่มันก็ปล่อยไม่ได้ แต่ถ้ามันเข้าใจมันปล่อยนะเหมือนท่านที่เปรียบอุปมาอุปไมยเหมือนเรากำ
อุปทานนี่อันนี้ผมขอพูดแบบชื่อหน่อยนะอุปทานนี่แปลว่าตัวตนใช่ไหมถ้าไม่เข้าใจแปลว่าอุปทานอยู่เหมือนกับอุปทาน
อุปทานไปว่าเชื่อสิ่งนั้นค่ะ ถ้าแปลภาษาปฏิบัตินี่จะเชื่อสิ่งนั้นยึดสิ่งนั้นค่ะ
เชื่อนะ เชื่อแล้วก็ยึดใช่ไหม
ใช่เชื่อแล้วเชื่อแล้วก็ยึดไม่ยอมหนี
ครับผม
คำว่าอุปทานนี่กูเชื่อกูยึดกูอยู่กับมันอย่างโกรธนี่ไม่หนีใช่ไหมไม่หนีก็เรียกว่าอุปทานไง
เชื่อ ครับ
ถ้าไม่โกรธเมื่อไหร่แสดงว่าหนีจากอุปทานได้แล้วค่ะ
เชื่อ ครับผมเชื่อว่าไม่เข้าใจนี่ก็แปลเป็นความยึดเหรอครับ
ถูกต้องถ้ายังไม่เข้าใจก็ยังถือว่าอุปทานอยู่
ครับผม
ก็มันยังไม่มันไม่ปล่อยอ่ะ ถ้าปล่อยเมื่อไหร่มันถึงจะไม่มีอุปทานบัดนี้
คือพอเข้าใจมันก็ปล่อยถูกไหม
ถูกแล้ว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 
พอเข้าใจ ครับแบบพอเข้าใจก็ผ่านอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 
ครับผมครับ
ใช่ใช่เหมือนหนูเหมือนครูให้การบ้านหนูเนี่ย หนูทำการบ้านไปส่งครู
ครับ มีคำพูด หนึ่งในหนังอะที่ผมฟังอะนะแล้วผมร้องไห้เลยก็คือ เบื่อเบื่อ ความเบื่อหน่ายทำให้ ความ พอเข้าใจแล้วก็เบื่อหน่ายใช่ไหมฮะ พอเบื่อหน่ายก็ปล่อยวางคำพูดนี้พอฟังตอนฟังครั้งแรกนี่น้ำตาไหลเลย ครับผม ครับ
มันตรงกับที่มันจิตมันเข้าใจแต่มันยังไม่เป็นสมบัติ ถ้าเป็นสมบัติหนูจะไม่อยู่แบบนี้หนูจะเป็นคนละคนแล้วใช่พอเข้าใจแล้วก็วางอุปทานอุปทานแล้วก็หยุดเนี่ยก็ทีนี้วางอะไรอ่ะอุปทานอะไรอ่ะมันมีแต่ภาษาชื่อทั้งนั้นที่พูดเมื่อกี้อ่ะ
ครับ
ที่พูดเมื่อกี้มีแต่ชื่อหัวข้อธรรมทั้งนั้น แต่ใจมันวางจริงไหม ถูกไหมถ้ามันวางจริงมันไม่โกรธไม่โลภไม่หลงหรอก
ครับผมครับ
จ้า
เข้าใจเข้าใจความหมายยายครับผมเหมือนกับไอตอนที่ผมฟังครั้งแรกมันอาจจะแบบเหมือนกับเอ๊ะเอ๊ะเคยได้ยินหรือไม่ก็แบบก็ซึ้งในสิ่งที่แบบเคยเรียนมา อะไรอย่างนั้นนะเหมือนกับตอนนั้นมันเหมือนกับประมาณว่า เหมือนแบบ พูดไม่ถูกแต่เหมือนกับประมาณว่าเหมือนกับนึกอะไรได้หลายๆอย่างครับตอนที่ฟังครั้งแรก ครับ
เดี๋ยวกินน้ำก่อน
โทษ
กินน้ำหน่อยก่อนนะลูกนะ
ครับ
ทีนี้หนูต้องเอาให้เข้าใจไปเลยไหนๆก็ มันเวลามีค่า เพราะมันเอามาเอาตอนดึกเหลือเกินแล้วไปถ้าหนูไปนอนหนูก็คงนอนอิ่มนอนไม่นานหนูก็จะอิ่มมาหาอิ่มค่ะ จ้ะเพราะไหนๆก็ ฝ่ายที่ไม่ได้ประโยชน์เท่าไหร่มันเอาไป2 ชั่วโมงกว่าแล้ว <laughs> ทีนี้ฝ่ายมันจะได้ประโยชน์กับจิตหนูแล้วนะ จ้ะดังนั้นเป็นอันว่า ไม่เข้าใจอะไรแบบนี้ทีนี้ เกี่ยวกับเรื่องนี้แหละค่ะ บุญอุปทานเกี่ยวกับบุญกับบาปนี่แหละค่ะหนูไม่เข้าใจอะไรทีนี้
ก็ตอนนี้เข้าใจเรื่องบุญกับบาปหมดไม่เป็นแล้วฮะแล้วก็เข้าใจที่แบบหมดเป็นเข้าใจตรงส่วนที่หมดเป็นแล้วด้วยแล้วก็ตอนนี้ก็คือคุยกันเรื่องอุปทานใช่ไหมฮะ
มาใช่ใช่ใช่
ครับผมครับ
ใช่มา อุปทานก็เข้าใจใช่ไหมคะอุปทานนั่นก็เป็นชื่อเฉยๆเป็นชื่อ
และ
จ้ะเป็นชื่อที่
ครับแล้วยายก็บอกว่าเป็นความยึดมั่นถือมั่น
ใช่เป็นคือยึดมั่นถือมั่นก็เป็นชื่ออยู่ ก็ยังเป็นชื่ออีกค่ะ เพราะมันชื่อสองระดับอะระดับแรกก็อุปทานระดับสองก็ยึดมั่นถือมั่นแล้วอันดับหนึ่งที่จะขาดสะบั้นคืออะไรเราคุยกันแบบนี้คำว่าอุปทาน
ครับ
ก็คือหลงเชื่อใจ
อ่า
หลงเชื่อใจที่หลงยังมียังโกรธอยู่ยังโลภอยู่ยังหลงยังทิฏฐิยังอัตตาตัวตนอยู่ยังมีตัวตนอยู่นั่นแหละค่ะยังถือว่ายังไม่ถึง ยังไม่หนีจากความอุปทานค่ะ
ครับผมครับ
ชัดไหม
ทีนี้ก็คือ
ยังไม่หนีจากอุปทาน
ครับ ครับ